เปิดเมนูโปรดอภิรักษ์ ผู้บริหาร forex ทรีดี สั่งซื้อทุกวันในเรือนจำ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ นายเวหา แสนชนชนะศึก หนึ่งในผู้ต้องหาคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ได้เผยชีวิตของอภิรักษ์ ผู้บริหาร forex ทรีดี โดยได้กล่าวว่า แต่อภิรักษ์ที่อยู่แดนเดียวกับผม เงินสะพัดมากครับพี่ มันนอนห้องเดียวกับผมนี่แหละก็สุขสบายดีครับ อยู่ดีกินดี อ้วนท้วนสมบูรณ์ มีเงินเต็มบุ๊ก มีของฝากทุกวัน อยู่กับลูกน้องที่ชื่อเบียร์ที่เป็นคู่คดีกันนั่นแหละครับ แต่ไอรักมันไม่ต้องทำอะไรหรอก ลูกน้องมันจัดการให้หมด สภาพจิตใจมันก็ดีนะ มันสวดมนต์จริงจัง และมุมมองความคิดค่อนข้างบวกออกไปทางโลกสวยหน่อยๆ แต่อย่าให้มันคุยเรื่องผู้หญิงนะ โห เห็นเงียบๆกริมๆ แต่โคตรหม้อเลยโดยงานนี้เพจดังกล่าว รวบรวมผู้โดนโกงจาก forex ทรีดี ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ดึกแล้ว แอดมินมายั่วความหิวของลูกเพจ โดยลิสต์รายการขนมปังส่งตรงจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ ซี อี โอ อ้วนกลมหายหล่อเลยนะครับ เมนูที่ ซี อี โอ โปรดปรานก็คือ Oreo Cake รหัส หกศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า ราคา เจ็ดสิบ บาท เรือนจำสมัยนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ถ้าคุณมีเงินก็สามารถอุดหนุนร้านค้าภายในได้ ส่วนราคาก็เป็นราคามาตรฐาน รสชาติก็อร่อยที่สุดในรัศมี สอง กิโลเมตรแน่นอน ถ้าไกลกว่านี้ต้องแหกคุกไปซื้อมาเทียบละ ซี อี โอ ของเราก็มียอดสั่งซื้อทุกวัน เฉลี่ยวันละ สองถึงสามร้อย บาท เดี๋ยววันหลังผมจะเอา checklist ราคาสินค้าภายในมาโชว์ ถ้ามีเงินใช้ การอยู่ในเรือนจำก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ยังพอสั่งพวกขนม นม เนยมากินให้มีความสุขระหว่างขังได้ แล้วเดี๋ยวนี้มีอภัยโทษหลายลูก แถมมีกำไล อี เอ็ม อีก นักโทษเด็ดขาดบางคนได้ออกมาข้างนอก แต่มีเงื่อนไขต้องใส่กำไล อี เอ็ม ทำให้ได้ออกคุกเร็วกว่ากำหนด สามถึงสี่ ปี ถ้ามีเวลาผมจะมาเขียนแท็กติกการอยู่ในคุกอย่างมีความสุขให้ เอฟ ซี ฟังครับ เดี๋ยวมาลุยต่อเรื่องมูลนิธิพรุ่งนี้ครับ ในขณะที่ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า กินดีกว่าผมอีก โอ้โห ขอให้คอเลสเตอรอลขึ้น เบาหวานขึ้นตา น้ำตาลในเลือดสูง แอดสุดยอดมากค่ะ ตามติดชีวิต ซี อี โอ สายเยอะนะแอด สิงอยู่ทุกที่เลย ผู้ต้องหาที่ยังลอยนวลอยู่ นอนผวากันหมดแล้วค่ะ แอดรู้ละเอียดมาก เหมือนนั่งอยู่ในนั้นกับ ซี อี โอ กินดีกว่าคนข้างนอกบางคนอีก และอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตามต้องขอขอบคุณที่มาค่ะจากทีนิวส์ออนไลน์ด้วยค่ะ